ค่ะขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีอาการเกี่ยวกับปัญหาสายตา คือหนึ่งคือทำอาชีพเกี่ยวกับวิศวกรก่อนที่จะเป็นนะคะ วิศวกรก็จะเจอแดดเจอลมเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานหน้าคอมเป็นเวลาประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ 10-12 ชั่วโมง เพราะว่าต้องเขียนแบบ แล้วหลังจากที่เราเริ่มมีอาการก็คือรู้สึกว่ามีเส้นใยบางๆที่ดวงตาทำงานก็น้ำตาเริ่มไหล เวลาจ้องเจอที่แสงหรือว่าเวลาขับรถ ก็เลยไปหาหมอ หมอก็เลยแจ้งว่าอาจจะเป็นตาบอดกลางคืน ตอนนั้นงงมากกับอาการไอชื่อโรคเนี้ยไม่เคยรู้จัก ทีนี้ก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าพอพระอาทิตย์ตกดินไฟสลัวสลัวเริ่มไม่เห็นอะไรแล้ว
ค่ะ
ขับรถกลางคืนเริ่มทางหน้าจะไม่เห็นทางเหมือนกับกระจกเป็นฝ้าตลอดเวลา
อืม มันมัวมัวแบบมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วพอกินยาหมอมาเรื่อยๆ หมอบอกแค่ว่าทำใจเถอะ คือก็ช็อกอะตอนนั้นว่าเฮ้ยฉันจะตาบอดไหม แต่พอมาวันหนึ่งค่ะมาเจอผลิตภัณฑ์ตัว Target ก็เลยตัดสินใจทาน
ค่ะ
ตอนแรกทานวันละ 2 เม็ดนะคะ
อืม
อัดเลย 2 เม็ดทานไปเป็นเวลา
ค่ะ
2 เดือน ก็ตัดสินใจเลยเสี่ยงเลย ขับรถจากกรุงเทพไปนครสวรรค์เส้นสายเอเชียตอนตี 2ด้วยความอยากรู้ว่าตัวเองจะรอดไหม
ค่ะ วัดกันเลยนะ
มันสว่างมากอะสายตาคือแบบเฮ้ยมันโอเคมัน perfect มากค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ของคุณหมออะค่ะ
พี่หนึ่งทานยังไงบ้างต่อวันทานยังไงคะ
ทาน2 เม็ดเลยค่ะ ตอนเช้าตื่นนอนก่อนอาหาร
อ๋อตอนช่วงที่มีอาการนะคะก่อนนอน1
ค่ะ
เม็ดก่อนอาหาร
ไม่ค่ะ 2 เม็ดเช้าเลยกลัวลืม
2เม็ด อ๋อ2 เม็ดก่อนอาหารเช้าไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เม็ดเดียวเป็นการดูแลสายตา
นะคะ โอเคงั้นก็ถือว่าของสำหรับพี่หนึ่งนะคะเป็นเคสสำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงของการเป็นโรคตาบอดกลางคืนได้เลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นอันตรายมากอย่างโชเนโชก็เคยมีปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถบ่อยๆจำเป็นต้องขับรถตอนกลางคืนนะคะในเรื่องของสายตาเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทาเก็ตก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถดูแลได้นั่นเองนะคะโอเคขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ